ครับเสาร์วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ครับ มื้อนี้เพิ่นมีงานวิ่งครับอยู่ที่บริเวณสะพานเทพสุดาครับ อ่าชื่องานเพิ่นมีชื่อว่า อ่าครูชวนครูชวนวิ่งว่าซั่นครับ อ่าครูชวนวิ่งนะครับมื้อนี้ก็จะมี อ่านักกีฬาครับนักวิ่ง ทั่วประเทศเลยครับมาร่วมวิ่ง นะครับถือว่าเป็นรายการใหญ่อยู่ครับซึ่งมีเจ้าหน้าที่นะครับ มาอำนวยความสะดวกในช่วงภาคเช้าครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ตีสี่ครึ่งครับ รถหลายหลายครับมื้อนี้ เพิ่นมาเข้าร่วมกิจกรรมงานวิ่งครับ เป็นตาสะออนอีหลีครับ รถติดเลยครับบ่สามารถเข้าไปจอดได้บริเวณสะพานได้ นะครับ ทุกท่านที่กำลังตามมาอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ บ่ต้องเข้ามาในบริเวณงานนะครับคือบริเวณสะพานเทพสุดา นะครับสามารถจอดได้บริเวณ ทางหน่วยงานราชการ คือ บริเวณเขตห้ามล่านะครับ มีที่จอดอยู่ครับแต่ว่าบริเวณภายในนั่นคือเต็มแล้วครับตอนนี้ สองริมทางนะครับก็ บรรยากาศครับ ครับก็จะมีนักวิ่งครับ กำลังทยอยทยอยเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวตามลุงพงษ์ไปชมบรรยากาศนำกันครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นนักวิ่งครับจากโรงเรียน โรงเรียนไหนน้อเนี่ย สหัสขันธ์ศึกษา นำโดยท่านอาจารย์สุชาติพิพัฒน์นะครับหัวหน้าทีมวันนี้ ครับนี่คือนักวิ่งครับ มาร่วมการแข่งขันครับด้านหลังก็จะมี พุ่นครับอยู่บริเวณ ทางขึ้นสะพานครับกำลังทยอยตามมาครับ สะพานเทพสุดาครับ ครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อนครับเพิ่นมาจากไสนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอ่าท่านมาจากไสครับ
มาจากคำม่วงครับ
มาจากคำม่วงนะครับนี่คือนักกีฬานักวิ่งครับ
ครับ
มื้อนี้วิ่งจักกิโลครับ
สิบกิโลครับ
สิบกิโลโอ้โหนะครับ น่าจะเป็นท่านกำนันนะครับจาก
กำนันตำบลทุ่งคลอง
อ่าครับผม
อำเภอคำม่วงครับ
ที่เคยเจอกันที่ สะพานเทพสุดาครั้งปีที่แล้วอีกรายการหนึ่ง
ฝั่งนู้น
ใช่ใช่ครับ ครับผม วันนี้น่าจะติดหนึ่งใน หนึ่งในสามนะครับ ตัวเก่งนะครับรุ่นรุ่นห้าสิบปีขึ้น
โอ้ครับห้าสิบ
ใช่ใช่ครับห้าสิบปีขึ้นนะครับ อันนี้ครับ
ครับต้องต้องบอกว่าวันนี้ต้อง
สวัสดีครับ
ครับผมท่านอาจารย์
ยินดีต้อนรับนะครับท่านนักวิ่งนะวัน
จากที่ไหนครับ
จาก
นี้ที่เราจะมา
สถานศึกษา
สร้าง
สถานศึกษา
ครับ
ประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับคือเซารันนะครับสองพันยี่สิบหกสำหรับ
ครับ วันนี้น่าจะติดหนึ่งใน ในสามเหมือนกันครับรุ่นหกสิบปีขึ้น
สพมกาฬสินธุ์และก็
ครับผม
ทีมงานนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่
โอเคนะครับวันนี้
ครับ
ใจดีหลายๆฝ่ายหลายๆท่านวันนี้นะครับบรรยากาศวันนี้ต้องบอกว่า
อ่าสู้สู้ สู้สู้ๆนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
น่าชื่นชมนะฮะเพราะว่า อากาศค่อนข้างรับ คุณลูกนักเรียนนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับแล้วก็ขอบอกต่อนะฮะว่าขณะที่เพิ่งจะลงจากรถแล้วก็กำลังเดินทางมาก็ขอแจ้งให้กับคณะครูนะครับคุณครูนักวิ่งที่นำลูกๆมานะครับก็ให้มารวมที่ด้านหน้านี้นะครับตอนนี้ตอนนี้คณะกรรมการของเรากำลังตรวจเช็คอยู่ว่าลูกนักเรียนที่เข้า สองพันยี่สิบหก ครูชวนวิ่งครับ โอเคนะครับประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกนักเรียนที่มาถึงแล้วนะหลังจากแต่งกายเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ ขยับขยายแล้วนะให้มารวมที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่มา ถ้าจับได้รางวัลหรืออะไรต่างอาจจะเสียสิทธิ์นะฮะประกาศนะถึงลูกนักเรียนถึงคุณครูที่ควบคุมมาด้วยครับแจ้งลูกนักเรียนมาตรงนี้ด้วยนะครับเพราะหนึ่งเวลาเรามีจำกัดนะเพราะว่าถึงเวลาแล้วเราจะต้องได้ปล่อยตัวเลยแต่ทีนี้ถ้าวิ่งไปแล้วนะบีบมันคลาดเคลื่อนลูกนักเรียนที่วิ่งไปแล้วอาจจะไม่ได้รับรางวัลวันนี้ต้องบอกว่าของรางวัลเราเยอะแยะมากมายจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มาร่วมกิจกรรมที่มามอบให้กับเรานี้นะครับก็ไม่อยากจะให้ลูกนักเรียนนะครับที่มาวันนี้ได้เสียสิทธิ์นะครับเชิญนะครับเชิญนะหลังจากที่
อันนี้คือถ้วยรางวัลนะครับ
แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเชิญที่หน้าเวทีตรงนี้นะครับหนึ่งเรามาถ่ายภาพร่วมกันว่าเป็นประวัติศาสตร์แล้วกันแล้วก็สองนะเรามาตรวจเช็คดูซิว่า บีเอฟที่อยู่ด้านหน้าของเราหมายเลขตรงกันไหมนะเพราะว่าจะเป็นการรักษาสิทธิ์นะครับประกาศนะครับประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ขอให้ใครได้ยินเสียงตรงนี้แล้วก็ให้รีบมาตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้มาตรวจสอบและก็รักษานะว่าสิทธิ์ของพวกเรานะครับเนี่ยหลังจากร่วมกิจกรรมวันนี้ต้องนอกจากจะได้เป็นการกุศลนะเป็นการเสริมสร้างการศึกษาในสพมของพวกเรานะครับก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการที่จะปรับปรุงนะครับ ป้ายนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ของพวกเรานะครับที่ มือนะครับส่วนพี่มปลายให้อยู่ด้านขวามือนะครับ นี่นะครับอ่า พี่หมอต้นนะครับให้อยู่ฝั่งเก้าอี้นะที่เก้าอี้เรียงเรียงอยู่นะครับหมอต้นในฝั่งนี้นะครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังตรวจเช็คอยู่ว่าใครอะไรอย่างไรนะครับเชิญนะครับทุกนักเรียนที่เดินทางมาถึงนะครับให้เข้ามาตรวจสอบก่อน
เทพสุดานะคะและในส่วนของ บริเวณที่เราจะวิ่งนะคะก็คือตรงเกาะมหาราชที่อยู่ในโซนฝั่งของอำเภอหนองกรุงศรีนะคะตรงนั้นนะคะ
ของสีนะครับ
ชมภาพ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเรามีงาน
ชมภาพบรรยากาศครับ ในบริเวณงาน
กาฬสินธุ์ดอกไม้บานกลางแสงไฟนะคะซึ่งคิดว่าบรรยากาศวันนี้ดอกไม้งามก็ยังคงจะบานอยู่นะคะ
ใช่ยังจะให้นักวิ่งได้เห็นอยู่นะครับนะ
เราจะได้ภาพสวยๆนะคะในส่วนของทั้ง จุดนะคะของสะพานเทพสุดานะคะทั้ง ดอกไม้บาน
มาพบสาวผู้ไทยหน้าใสพองโนนแหลมทองเมืองผาแต่ว่าไม่ขอพรพ่อเจ็ดกษัตริย์เป็นห่มใจตำบลไสนิคมยนคน ดี น้ำมะเขือวังคำน้ำรอดผุดหอยมนุษย์โบราณเป็นกำสีเทโวโกโอโนนโนนบุรีอัญมณีท่องเที่ยวเกี่ยวก้อยกัน มาผู้สิงปีนคันบันไดรู้พระพรหมภูมิปาโลโอสวรรค์โบสถ์เจดีย์พระนอนอัศจรรย์สหัสขันธ์ภูเขาแก่นก้าวใจ โนนศิลาคำพาบ้านแก่เก่าเมืองอู่ข้าวอูนาลาสวัยโนนน้ำเกลี้ยงปู่ทองฤทธิ์ยึดจิตใจ รวมหนึ่งไว้สหัสขันธ์นั้นพันดี มาพบสาวผู้ไทยหน้าใสพองโนนแหลมทองเมืองผาแต่ว ไหมขอพรพ่อเจ็ดกษัตริย์เป็นห่มใจตำบลไสนิคมยนคนดี น้ำมะเขือวังธรรมน้ำรอดผุดหอยมนุษย์โบราณเป็นกำสีเทโวโกโอโนนโนนบุรีอัญมณีท่องเที่ยวเกี่ยวก้อยกัน มาผู้สิงปีนคันบันไดรู้พระพรหมภูมิฟาโลโอสวรรค์โบสถ์เจดีย์พระนอนอัศจรรย์สหัสขันธ์ภูเขาแก่นก้าวใจ โนนศิลาคำคาบ้านแก่เก่าเมืองอู่ข้าวอูนาลาสวัยโนนน้ำเกลี้ยงปู่ทองฤทธิ์ยึดจิตใจ รวมหนึ่งไว้สหัสขันธ์นั้นพันดี
สุดยอดมากนะคะ
<laughs> เอาขอบคุณมาก อ่าสู้ๆครับขอให้ทุกท่านนะครับอ่า
วิ่งด้วยความสนุกสนานนะคะรวมถึงวิ่งด้วย
เข้าถึงเส้นชัยอ่าเข้าถึงเส้นชัย มาในปางคอนนี่ต้องบอกว่าเป็นภาพที่โด่งดังยิ่งเลยทีเดียวครับนะเขาเรียกว่ามังกรมหาศาลนะ
คนหลายโพด
ส่วนนี้ มีความขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานท่านผู้บริหารชุดเลขาต่างๆนะครับแล้วก็องค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่ของผู้ใหญ่ของเราที่ที่อยู่ไม่ได้ก็คือต้องประธานในการเปิดกิจกรรมให้กับพวกเราในวันนี้ครับท่านท่านประธานที่การเปิดการของเราครับ ครับ
<laughs>
ใช่ไม่ได้ความเป็นไปด้วยครับ
มาพบสาวผู้ไทยหน้าใสพองโนนแหลมทองเมืองผาแต่ว่าไม่ขอพรพ่อเจ็ดกษัตริย์เป็นห่มใจตำบลไสนิคมยนคนดี น้ำมะเขือวังคำน้ำรอดผุดหอยมนุษย์โบราณเป็นกำสีเทโวโกโอโนนโนนบุรีอัญมณีท่องเที่ยวเที่ยวก้อยกัน มาผู้สิงปีนคันบันไดรู้พระ